สวัสดีครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีสุผู้สุคนเมื่อนี้ อ่ากลับมาพ้อกับพ่อใหญ่กับแอดมินคือเก่าเหมือนเดิม มีเรื่องเล่าหยัง มื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องความฮอตความปังแล้วก็เรื่องปัญหาสุขภาพ ของอ่าลูกบอยกับลูกแอนนี่แหละพี่น้อง เออ แต่ว่าก่อนอื่น ก็สิอ่า เว้าเรื่องความฮอตความปังก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดเคยเบิ่งหมอลำ สิมีบ่พี่น้องผู้ที่บ่ทันได้เบิ่ง บอยกับแอนเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดบ่ทันเบิ่งให้พ่อใหญ่แนะนำให้เขาไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเบิ่งแล้วสิติดอกติดใจ เว้าเรื่องความฮอตความปังฮะนี่บัดนี้ ปีนี้ว่ากันว่าคิวงาน คิวงานเฉพาะของหมอลำใจเกินร้อยพี่น้อง ตอนนี้ปาเข้าไปสองร้อยกว่าคิวงานแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ว่าแทบสิบ่มีแทบสิบ่มีวันหยุดเลยสำหรับฤดูกาลที่สิฮอดนี่ เดือนหนึ่งบางเดือนนี่หยุดมื้อเดียว บางเดือนบ่มีมื้อหยุดเลยพี่น้อง คักแน่ อืม แล้ว สองร้อยกว่าคิวงานนี่เปรียบเทียบถ้าเปรียบเทียบไปแล้วนี่ บ่แม่นหมอลำธรรมดาพี่น้อง ถือว่าหมอลำ ขนาดหมอลำใหญ่ๆนี่ยังบ่ฮอดบางวงพี่น้อง หมอลำเก่าหมอลำแก่นี่บางวงยังบ่ฮอดเลยสองร้อย อืม แล้วคิวงาน ไอ้สองร้อยกว่านี่ ปีนี้มันคือโพดคือโพดแท้มันมาจากไสแน่พี่น้อง หนึ่งก็คือคิวงาน อ่าใหม่ที่เจ้าภาพให้ความ อ่าเชื่อมั่น ในวงหมอลำใจเกินร้อยของลูกบอยศิริชัยนี่แหละ ต่างมาหามาว่าจ้างเพื่อไปทำการแสดงสมโภชงานเจ้าของแน่ งานวัดงานว่าแน่เทศกาลนี่แห่งช่วงสงกรานต์นี่พี่น้อง <coughs> สงกรานต์ปีใหม่นี่คิวแน่นนี่แน่นเอียดเลย บางคืนรับฮอด สามคิว สามคิวคือหยังหนึ่งหมอลำใจเกินร้อย หลักๆเลยสองก็คือรับงานผับ บ้าน เอ บี ไอ เอ บี คู่กับแอนอรดีพี่น้อง อาจสิรับสองผับ สองผับ แต่ว่าที่ที่เพิ่นรับก็คืองานที่มันอยู่บ่ไกลกันเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นว่าสิอยากรับจังไดก็รับได้เด้ บ่นว่าอันนึงอยู่อีกจังหวัดพุ่นอุบลอีกจังหวัดนึงพี่มารับอยู่ เพชรบูรณ์จังซี่มันก็แล่นบ่ได้พี่น้อง บางคนก็สิว่ามันเป็นไปได้บ่สามงานมันเป็นไปได้พี่น้อง เป็นไปได้จังไดนี่สมมติว่ามื้อนี้นี่เล่นอยู่อุบล <coughs> หมอลำใจเกินร้อยเนาะเล่นอยู่อุบล อ่ามาที่นี่ก็มีงานติดต่อเข้ามาก็คือตะวันแดงตะวันแดงอุบลจังซี่แหมแล้วก็ผับที่อุบลซึ่งมีบริเวณไอ้ งานน่ะมันมันมันบ่ไกลกันสามารถบอยก็สามารถสิแล่นจากนี้ไปนี่ได้ภายในระยะเวลาแค่ยี่สิบนาทีจังซี่ล่ะพี่น้องไปเล่นผับก็เอ่อเล่น ชั่วโมงหนึ่ง สามทุ่มฮอดสี่ทุ่ม มันนี่ก็แล่นจอดไปอีกร้านอาหารหนึ่งสี่ทุ่มฮอดห้าทุ่ม มันนี่ก็เข้าวงไง เที่ยงคืนฮอด สอดแจ้งจังซี่เนาะพี่น้อง อืม นี่ล่ะความฮอตความปังแล้วเหนือสิ่งอื่นใดที่พ่อใหญ่สิมาเว้ามื้อนี้ ก็คือ อ่า มีอ่าต่างชาติ ได้เข้ามาคอมเมนต์ได้เข้ามาคอมเมนต์ในใต้คลิปของ พ่อใหญ่ที่ที่ลง ข่าวๆเกี่ยวกับลูกแอนกับลูกบอยไป เพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์มาเว้าจากัน แล้วว่าที่นี่ ก็เลยมีโอกาสได้ได้ได้ไอ้โทรไปรับแอดเป็นหมู่ ในเฟซเนาะพี่น้องแล้วก็ได้มีโอกาสโทรไป ถาม นั่นก็คือ เอ่อพี่น้องทางสปปทางสปปลาวเนาะพี่น้อง ซึ่งมาติดตามคลิปของ เอ บี แอน Boy ในช่องของพ่อใหญ่เอง จำนวนหลายจำนวนหลายอยู่ พ่อใหญ่ก็เลยได้แอดรับเป็นหมู่ แล้วก็ได้พูดคุยได้โทรไปสอบถามพูดคุยว่าเป็นจังไดทางกันสปป ฮู้จักอยู่บ่แอนบอย ก็ได้เว้าคุยกันเนาะพี่น้องเพิ่นว่า โอ้ยอันพ่อใหญ่อัน คู่มือนี่ติอันทางสปปนี่อ่า เบิ่ง เอ บี เบิ่งแอนบอยนี่หลายคักเด้พี่พ่อใหญ่ว่าซั่นเออซุ่มพี่น้องทุกข่อยนี่เบิ่งเบิด เออเอ้าพ่อใหญ่ก็เลยถามไปเออมันอัน มีบ่ทางสปปเป็นจังไดเออ มีหมอลำมีหยังบ่เพิ่นก็ว่ามีคือกัน เออมีคือกันหมอลำทางสปปลาวก็มีคือกันพี่น้อง อ่าก็ลำทำนองของเพิ่นนั่นล่ะถ้าลำแบบของเพิ่นเนาะ ก็เลยมาเว้ามาจากันเออจังซั่นจังซี่เพิ่นก็ว่าเออพ่อใหญ่ก็ถามว่ามักหม้องใดล่ะมัก เอ บี หม้องใด เออเพิ่นก็ว่า <coughs> ก็ย้อนว่าเอ่อความ ไอ้ความที่นี่ล่ะลูกบอยเอ่อลูกบอยกับลูกแอนเพิ่นว่าเล่นดีเบิ่งแล้วเอ่อเป็นตาฮัก แฮงบอยนี่เว้าม่วนเพิ่นว่า เอ่อพ่อใหญ่ก็เออฟังเบิ่งเออเพิ่นก็เว้าคือบ้านเฮานี่ล่ะคือคนอีสานเฮาเนาะเออ ก็เลยเว้าได้จากันอ๋อก็เลยว่าโอ้ อ่าลูกบอยกับลูกแอนนี่บ่แม่นดังเฉพาะในเมืองไทยซื่อๆตัวอันนี้ว่า ดังไปฮอดสปปลาวเพราะว่าสังเกตจากหยังสังเกตจากเอ่อบัดยามพ่อใหญ่ลงคลิปไปก็มี มีไอ้ ภาษาไอ้ลาวเนาะพี่น้องเอ่อคอมเมนต์เข้ามา เว้ามาจากันนี่เป็นจำนวนมากอืม นี่ล่ะ แล้วบัดที่นี่หลังจากความฮอตความปังแล้ว ก็สิได้ยินข่าว <coughs> ช่วงว่าหันนี่ บ่ว่าสิเป็นลูกบอยศิริชัยก็ดี หรือว่าลูกแอนอรดีก็ดีเนาะพี่น้องข่าวข่าวอีหยัง ข่าวข่าวก็คือ ลูกบอยศิริชัยเมื่ออาทิตย์ว่างหันนี่ หากว่าเกิดอาการวูบ อ่าวูบเป็นลมเทิงเวทีนั่นแหละพี่น้อง อ่าเป็นลมเทิงเวที อ่า แล้ว อ่าแอนอรดี เกิดอีหยังขึ้นก็คือเมื่อคืนวันที่ผ่านมา ไปทำการแสดงเนาะพี่น้องหลังจากที่ลง ได้ถ่ายรูปหน้าเวทีกับบรรดา พี่น้องที่ไปให้กำลังใจบรรดา เอฟ ซี ที่หน้าเวทีก็คือนางย่องย่อไทยเนาะพี่น้องเนาะอ่าก็เซลฟี่นั่นละ <coughs> แต่ว่าช่วงช่วงที่ลูกแอนสิลุกขึ้นเนาะพี่น้อง อ่ารู้สึกว่าลูกแอนเซ่แล้วเราก็ได้ออกมาว่าว่า เราวินพอตะลุกแล้วเราเราเกิดอาการเวียนหัว เวียนหัว นี่พี่น้อง นี่ หลังจากที่ฮอตที่ปังแล้วผลกระทบที่ตามมาก็คือปัญหาด้านสุขภาพนี่แหละพี่น้อง รับงานหลาย <coughs> คิวงานลูกเต้าหลายแห้ง พักผ่อนหน่อยพอใหญ่มาเบิ่งแล้ววิเคราะห์แล้วโอ้ยลูกเต้าพักผ่อนหน่อย รับงานหลายดูหลาย จังลูกบอยศิริชัยยังสิบ่แม่นว่าอันตานี่ไทยไปดูแลวงใหญ่เสียสิแล่นงานตามผับตามหยัง บางคืนนี่สามหม่อง ว่ากันว่าปี ไอ้ฤดูกาลไอ้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่มีงานอยู่มือหนึ่งรับหกงานพี่น้อง อืม หาว่าปานนั่นโลดวันเถาะนี่คือความขยัน ที่หลายๆคนต้องเอาเป็นแบบอย่างเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ฝากไว้นำแน่ ฝากลูกฝากเต้าไว้นำสำหรับลูกบอยก็ดีลูกแอนก็ดีเนาะล่ะเนาะเออเงินค้ำเฮาก็หาอยู่แต่ว่า เฮาก็ต้องดูแลสุขภาพเจ้าของจักหน่อย เพราะว่าอย่าลืมว่าสุขภาพร่างกายนี่มันมันเป็นตัวขับเคลื่อน เออมันเป็นตัวขับเคลื่อนถ้าร่างกายดีสมอง สติปัญญาการคิดอ่านอีหยังมันก็สิดีนำ ถ้าเฮาป่วย มันก็สิเฮ็ดหยังบ่ได้จักแนวพี่น้อง คนป่วยเนาะ อืมนั่นล่ะพ่อใหญ่ก็เลยว่าเออ ถ้ามันหลายงานหลายกะผู้จัดการเด้อ ก็รับงานลงลดลงจักหน่อยเออ ให้ลูกให้เต้าได้พักผ่อนจักหน่อยแหน่ เป็นห่วงบ่เป็นหยังดอกพ่อใหญ่ได้ยินข่าวพ่อใหญ่ก็บ่สำบายใจอ่าก็ติดตามข่าวอยู่ตลอด พ่อใหญ่บ่ได้ออกมาก็ให้อีหลาน้อยมาอัดข่าวออกว่าหั่นนี่ก็ได้ อ่าเป็นห่วงลูกบอยแต่ว่าพ่อใหญ่บ่อยู่พ่อใหญ่บ่ว่าง พ่อใหญ่ไปติดธุระอยู่ต่างจังหวัด ก็เลยบอกอีหลาน้อย หลานสาวว่าเอออีหลานี่เด้อพ่อใหญ่ส่งข่าวให้ไปบอกพี่บอกน้องให้พ่อใหญ่แน่ แล้วก็ตัดลงให้พ่อใหญ่นำเด้อ ว่าลูกเต้าเป็นจังใด เนาะพี่น้องเนาะจังสั่นเนาะก็ฝากลูกฝากเต้าไว้นำจักคนแน่สำหรับ เอ บี แอนบอยเนาะพี่น้องเนาะ เข้าไปเบิ่ง แต่ว่าถ้าผู้ใดมีหมอลำในดวงใจแล้ว ถ้าเบิ่งแล้วบ่ถือใจก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะคนเฮามันก็มักคือกันเบิดมันก็เป็นไปบ่ได้แต่ว่าถ้าผู้ใด ยังบ่ทันเคย เบิ่ง เอ บี แอนบอย ก็เข้าไปเบิ่งลูกเต้า มักบ่มักติชมหม่องใดก็คอมเมนต์เข้ามาเว้าใต้ช่องพ่อใหญ่ได้เด้อล่ะเด้อสำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้องพ่อใหญ่ก็สิขอกราบลาพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ขอให้ทุกคน ลูกสุขภาพร่างกายแข็งแรง เหนือสิ่งอื่นใดก็ขอให้ลูก ลูกบอยกับลูกแอน สุขภาพแข็งแรงเด้อล่ะเด้ออยู่ เป็นกำลังใจเป็นพลังบวกให้ครับบรรดา เอฟ ซี แฟนคลับ ต่อไปเรื่อยๆเนาะจังสั้นพี่น้อง ก่อนสิจากกันไป พ่อใหญ่กับบ่มีหยัง สิมาเว้ามากล่าวขอให้พี่น้องทุกคนร่ำรวยเงินทองสำบายดีสุผู้สุคนพี่น้องขอบคุณครับ